กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ท่ามกลางหุบเขาป่าดงพญาไฟในเวลานั้น ผมเองในตอนนั้นอายุอานามได้ล่วงเลยเข้ามาถึงวัยกลางคน และอาชีพทั่วไปที่กลุ่มชาวบ้านอย่างพวกผมที่มักจะทำกันในเวลานั้นก็คงจะหนีไม่พ้นอาชีพเกษตรกร และยังมีอาชีพพรานป่าเป็นอาชีพเสริม เพราะพื้นที่ในป่าดงพญาไฟยังคงค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อยู่มาก และทางการในเวลานั้นก็ยังคงไม่กวดขันอะไรมากนัก มันจึงทำให้ชาวบ้านชนบทอย่างพวกผมพอที่จะมีโอกาสลืมตาอ้าปาก และหาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์ป่าและพืชผักกันได้บ้าง อย่างที่รู้ๆกันดีว่าป่าแห่งนี้มันค่อนข้างที่จะมีอาถรรพ์ ซึ่งหากเป็นชาวบ้านทั่วไปที่อยู่อาศัยในแถบนั้นก็มักที่จะพบผ่านเรื่องราวแปลกๆกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูตผีปีศาจ นางไม้ รุกขเทวดา หรือแม้แต่มิติลี้ลับอย่างเมืองลับแล ซึ่งเรื่องราวความมหัศจรรย์ใจที่พวกผมนั้นได้พบเจอมา มันก็เหมือนจะทำให้กลุ่มชาวบ้านอย่างพวกผม เริ่มที่จะชินและชากับเรื่องพวกนี้ไปเสียแล้ว ในทางกลับกัน หากครั้งใดที่ได้เดินเข้าป่าแห่งนี้แล้วไม่ได้พบกับเรื่องราวแปลกประหลาดต่างๆเลย นั่นคงจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับกลุ่มชาวบ้านอย่างพวกผม และมันก็เหมือนราวกับว่าเรื่องราวลี้ลับต่างๆในป่าแห่งนี้นั้น มันได้เข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกผมไปเสียแล้ว แต่นั่นมันก็คงไม่น่ากลัวเท่ากับเรื่องราวของอมนุษย์ในคราบสัตว์ ที่ผมกำลังจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในค่ำคืนนี้ครับ พี่บุญ พี่บุญ อยู่ไหมพี่ เสียงเรียกของรุ่นน้องคนสนิทของผม มันได้เรียกหาผมอยู่ที่หน้าบ้าน ก่อนที่มันนั้นจะได้เดินเข้ามาหาผม ว่าไงวะ มีอะไรหรือเปล่า ถึงได้มาหากูแต่เช้า ผมถามไอ้ดำออกไปด้วยความสงสัย พี่ พรุ่งนี้เข้าป่ากันดีกว่า ผมว่างๆ อีกอย่างที่บ้านผมก็ไม่มีอะไรให้กินแล้วพี่ อยากเข้าไปยิงหมูป่าเต็มทีแล้ว เสียงของไอ้ดำมันเอ่ยปากชวนผมออกมา พร้อมๆกับผมที่มีความคิดนี้มานานแล้ว ดีเหมือนกันว่ะ กูก็ว่าจะไปชวนมึงอยู่ จะได้พอมีอะไรกิน พอมีอะไรไปขายได้บ้าง เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีใช้แล้วว่ะ เสียงของผมบอกมันออกไปเบาๆ ถ้าอย่างนั้นเราไปทางภูจำปาที่เก่าเรานะพี่ เสียงของไอ้ดำมันถามผมออกมาอีกครั้ง มึงจะไปทำไมวะทางนั้น อันตรายจะตาย อยากตายก่อนวัยอันควรหรือไงวะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าที่นั่นมันเป็นยังไง เสียงของผมตักเตือนมันออกไปอย่างเสียงดัง ก็ตาบุญนะสิพี่ แกเพิ่งเข้าไปมา แกได้ของป่ามาเต็มเลย ที่สำคัญ แกได้กระต่ายกับหมาป่าออกมาหลายตัวเลยนะพี่ ผมเลยอยากจะลองไปที่นั่นสักครั้ง ก่อนเราจะเข้าไป ก็แวะไปไหว้พระธุดงค์ท่านสักหน่อย เอาฤกษ์เอาชัย ผมได้ยินตาบุญแกบอกมาว่า ท่านเพิ่งมาปักกลดได้วันสองวันนี้เอง เสียงของไอ้ดำมันตอบผมออกมาอย่างน่าสนใจ จะดีเหรอวะ จะเข้าป่าไปล่าสัตว์ แต่ไปแวะไหว้พระเนี่ยนะ คงจะหมานอยู่หรอกมึง เสียงของผมบอกมันออกไปอีกครั้ง ไม่เสียหายหรอกพี่ เพื่อเป็นสิริมงคล ผมจะกลับบ้านไปเตรียมของเลย ครั้งนี้เราระวังตัวให้มากหน่อย ก็น่าจะไม่มีอะไร คนอย่างตาบุญมายังเข้าไปได้เลย พวกเราก็ต้องเข้าไปได้เหมือนกันล่ะพี่ อย่าไปกังวลเลย เสียงของไอ้ดำมันบอกผมออกมาเบาๆ ก่อนที่มันนั้นจะได้เดินทางกลับบ้านของมันไป เพื่อจะไปตระเตรียมข้าวของที่จะใช้ในการออกเดินทางไปล่าสัตว์ รุ่งอรุณของวันใหม่ได้เดินทางมาหาผมและไอ้ดำอย่างช้าๆ พร้อมๆกับการออกเดินทางจากบ้าน มุ่งหน้าสู่ป่าดงพญาไฟกันในทันที เพราะหากปล่อยให้เวลาสายเกินไป มันก็จะเป็นการเสียเวลาไปโดยใช่เหตุ เพราะที่สำคัญผมและไอ้ดำนั้นก็ต้องแวะเข้าไปกราบพระธุดงค์ที่ท่านเดินทางมาปักกลดกันด้วยทั้งสองคน และในการเดินทางในครั้งนี้ ผมก็ไม่ลืมที่จะนำลูกน้องคนสนิทอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือไอโดหมาพรานที่รู้ใจของผมมากที่สุด ซึ่งในชีวิตของการเป็นพรานป่าอย่างผม ผมนั้นก็ไม่สามารถที่จะขาดคู่หูคู่ใจอย่างมันได้เลย ยิ่งเป็นป่าที่อันตรายมากเท่าไหร่ หากเรามีหมาพรานที่เก่งแล้ว เรานั้นก็จะรู้สึกอุ่นใจมากขึ้น เพราะอย่างน้อยประสาทการรับรู้ของมันนั้นก็ยังพอที่จะช่วยชีวิตเราในยามคับขันกันได้ ไอโดหมาพรานเพศผู้ของผม มันได้ออกเดินทางนำหน้าพวกผมทั้งสองคนไปอย่างชำนาญ เพราะมันนั้นคุ้นเคยกับการออกเที่ยวป่ากับผมมาตั้งแต่เด็ก โดยที่พวกผมทั้งสองคนก็ยังคงออกเดินเท้าตามหลังมันไปเรื่อยๆ จนในเวลาไม่นานมากนัก พวกผมทั้งสองคนและหมาพรานคู่ใจก็ได้ไปถึงยังจุดหมายปลายทางที่จะต้องแวะทำธุระกันก่อนเป็นสิ่งแรก แต่เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีมากนัก มันก็พลันเริ่มที่จะเกิดขึ้นมาอย่างช้าๆ ผ่านระบบประสาทสัมผัสของหมาพรานอย่างไอโด เพราะทันทีที่พวกผมนั้นกำลังที่จะเดินเข้ามายังจุดที่พระธุดงค์มาพักแรมอยู่ ไอโดมันก็พลันเริ่มที่จะเห่าออกมาอย่างเสียงดัง และสิ่งที่มันกำลังเห่าอยู่นั้นก็คือพระธุดงค์ที่กำลังพักแรมอยู่ที่นั่นนั่นเอง เฮ้ยพี่จับไอโดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเข้าไปกัดพระเอาเสียงของไอ้ดำมันร้องบอกผมออกมาอย่างเสียงดังจนผมนั้นต้องเดินเข้ามาลูบหัวของมันพร้อมๆกับบอกให้มันนั้นเงียบเสียงลงไอโดมันจึงมีท่าทางที่สงบลงแต่ก็ยังมีเสียงร้องคำรามอยู่ในลำคอของมันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหากมองผิวเผินมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่หมาทั่วไปนั้นมันจะเห่าคนแปลกหน้า ซึ่งผมและไอ้ดำในเวลานั้นต่างก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเสียจริงๆนี่พี่บุญผมจะเข้าไปกราบท่านก่อนนะพี่อยู่จับไอโดไว้ก่อนไว้ผมเสร็จธุระผมจะกลับมาเปลี่ยนพี่ให้ไปกราบท่านบ้างเพื่อเราสองคนจะได้ของดีติดตัวกันไป เสียงของไอ้ดำมันบอกผมออกมาก่อนที่มันนั้นจะเดินเข้าไปหาพระธุดงค์รูปนั้นก่อน ซึ่งมันนั้นก็ใช้เวลาไม่นานนักในการเข้าไปกราบนมัสการเพื่อขอพรจากท่านและหลังจากนั้นมันจึงเดินทางกลับมาเปลี่ยนผมเพื่อที่มันนั้นจะได้จับหมาพรานเอาไว้ และจะได้ให้ผมเข้าไปกราบนมัสการขอพรจากท่านบ้าง ไปเลยพี่ท่านรอพี่อยู่เดี๋ยวผมจับไอโดไว้เอง เสียงของไอ้ดำมันบอกผมออกมาเบาๆก่อนที่มันนั้นจะใช้มือทั้งสองข้างจับที่คอของไอโดเอาไว้ และปล่อยให้ผมนั้นได้เข้าไปกราบขอพรจากท่าน กราบนมัสการครับหลวงพ่อไม่ทราบว่าหลวงพ่อมาจากไหนและจะไปที่ไหนครับ เสียงของผมถามท่านออกไปด้วยน้ำเสียงที่เบาเพราะกลัวว่าจะเป็นการรบกวนสมาธิของท่านพร้อมๆกับจมูกของผมที่ตอนนั้นเริ่มจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างซึ่งผมนั้นก็ไม่อาจที่จะอธิบายได้ว่ามันเป็นกลิ่นของอะไรรู้แต่เพียงว่ากลิ่นนั้นมันเป็นกลิ่นของสาบสัตว์อะไรบางอย่างที่พอเราได้กลิ่นแล้วจะมีอาการเวียนหัวและก็อยากที่จะอาเจียนออกมาในทันทีแต่กลิ่นนั้นมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนักคล้ายๆกับลมโชยที่พัดมันไปมาเดี๋ยวได้กลิ่นเดี๋ยวไม่ได้กลิ่นจนผมนั้นเริ่มจะสงสัยว่ามีอะไรมานอนตายอยู่แถวนี้หรือไม่แต่ผมในเวลานั้นก็ยังคงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เพราะหลังจากนี้ไม่นานนักผมก็จะกราบลาท่านเพื่อเข้าไปล่าสัตว์กันแล้ว มาจากไหนและจะไปที่ไหนมันไม่สำคัญหรอกโยม ที่สำคัญหากโยมเลิกอาชีพนี้ได้มันก็จะดีนะโยม โยมชื่อบุญใช่ไหมพ่อชื่อปานแม่ชื่อสำราญใช่ไหมเสียงของหลวงพ่อถามผมออกมาพร้อมๆกับผมที่เริ่มที่จะประหลาดใจว่าท่านรู้จักชื่อผมและพ่อแม่ของผมได้อย่างไร ทั้งๆที่ท่านกับผมนั้นก็ไม่เคยรู้จักกันเลยหรือว่าท่านจะถามจากไอ้ดำไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ครับหลวงพ่อหลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับเสียงของผมถามท่านออกมาเบาๆเอาเป็นว่าอาตมารู้ก็แล้วกันนะอาชีพพรานนั้นมันไม่ดีมันไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นมันเป็นบาปหนักกรรมหนักและหลวงพ่อ ก็ไม่มีของดีอะไรที่จะให้พวกโยมทั้งสองคนหรอกนะ คงจะมีแต่คำอำนวยอวยชัยเพื่อให้ประสบผลสำเร็จอย่างที่ตั้งใจกันเอาไว้นะ เสียงของหลวงพ่อบอกผมออกมาก่อนที่ผมนั้นจะก้มลงกราบท่าน พร้อมๆกับการเดินออกมาเพื่อให้ท่านได้พักผ่อน และพวกผมนั้นก็จะได้เดินทางเข้าป่าลึกกันเสียที แต่ในใจของผมในเวลานั้นก็ยังอดที่จะหยุดศรัทธาต่อความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเอาเสียไม่ได้เลย เพราะถ้าหากท่านนั้นสามารถรู้เรื่องราวทุกอย่างได้อย่างกับตาเห็นแล้ว แสดงว่าท่านนั้นก็น่าจะมีอภิญญาและวิชาที่เข้มขลังอยู่พอตัว ซึ่งหากในระหว่างทางชั่วขากลับ หากท่านยังไม่เดินทางต่อไป ผมก็คิดเอาไว้ในใจว่าจะกลับมาหาท่านอีกรอบเช่นกัน เวลาผ่านไปไม่นาน ทั้งผมและไอ้ดำ รวมไปถึงหมาพรานคู่ใจอย่างไอโดนั้น ก็ได้พากันเดินทางมายังจุดหมายปลายทางที่พวกผมนั้นจะได้ทำการล่าสัตว์ป่าตามที่ได้ตั้งใจกันมา และในเวลานั้นแสงของพระอาทิตย์ก็เริ่มที่จะลารับฟ้าไปอย่างช้าๆ พร้อมๆกับความมั่นใจของพวกผมทั้งสองคนที่น่าจะได้สัตว์ป่ากลับบ้านกันอย่างเต็มไม้เต็มมือ เพราะอย่างน้อยๆความคิดของผมนั้นหากไม่ได้สัตว์ใหญ่กลับไป อย่างน้อยก็น่าจะได้สัตว์จำพวกเนื้อเล็กๆอย่างหมูป่ากลับไปกันบ้าง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่กำลังเริ่มที่จะทอแสงสว่างออกมาอย่างช้าๆ ทั้งผมและไอ้ดำก็เริ่มที่จะพากันจับจ้องมองและรอฟังการเคลื่อนไหวของสัตว์ป่ากันอย่างใจจดใจจ่อ และพื้นที่ที่ใช้ในการล่าสัตว์ในค่ำคืนนั้น มันไม่ต้องใช้การนั่งห้างให้เหนื่อยเหมือนที่อื่นๆ เพราะที่นี่มีสัตว์ป่าอยู่ค่อนข้างชุกชุม ลำพังเพียงแค่นั่งซุ่มจากที่กำบังกายนั้น มันก็เพียงพอที่จะสามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดาย จนผมนั้นได้หลงลืมสิ่งที่สำคัญไป อันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น และสิ่งที่พวกผมนั้นไม่ค่อยได้พบเจอมันเลย มานานหลายปี ก็เริ่มที่จะส่อแวว เริ่มเกิดขึ้นมาอย่างช้าๆ พร้อมๆกับเวลาที่เริ่มจะดึกดื่นมากขึ้น เฮ้ยพี่ มันไปไหนกันหมดนะ มันไม่น่าที่จะเงียบอย่างนี้นะพี่ เสียงของไอ้ดำมันบ่นพรึมพรำออกมา ซึ่งความรู้สึกของมันนั้นก็ไม่ได้แตกต่างไปจากตัวของผมมากนัก เพราะในป่าอาถรรพ์ในค่ำคืนนี้ มันดูจะเงียบและวังเวงไปอย่างเสียถนัดตา จนพวกผมทั้งสองนั้น ต่างรับรู้ถึงความผิดปกติที่มันกำลังเกิดขึ้นมาได้เป็นอย่างดี รออีกสักหน่อย อย่างน้อยมันต้องลงมากินน้ำกินโป่งกันบ้างสิวะ ใจเย็นๆหน่อย ดูดยาเส้นรอไปก่อนแล้วกัน เสียงของผมพูดปลอบใจไอ้ดำมันออกไป พร้อมกับการลูบไปที่หัวของไอโด หมาคู่ใจเบาๆ เวลาก็เริ่มที่จะดึกมากขึ้นตามลำดับ สิ่งที่อันตรายและมองไม่เห็นในป่าอาถรรพ์ดงพญาไฟ มันก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นมาอย่างช้าๆผ่านเสียงของการเหยียบย่ำกิ่งไม้แห้งที่กำลังดังเข้ามาในหูของพวกผมจนพวกผมทั้งสองเริ่มที่จะมีรอยยิ้มออกมาเพราะมันน่าจะเป็นเสียงของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่มันกำลังเดินทางมุ่งหน้าตรงเข้ามาหาพวกผมทั้งสองคน แต่ทันใดนั้นเองภาพที่พวกผมทั้งสองคนกำลังได้เห็นกันมันกลับไม่ใช่สิ่งที่พวกผมกำลังคิดกันเอาไว้แต่อย่างใดเสียงของหมาไอโดมันเริ่มที่จะเห่าคำรามออกมาอย่างเสียงดังราวกับว่าเป็นสัญญาณเตือนถึงอันตราย ให้พวกผมทั้งสองคนได้รับรู้และเตรียมที่จะรับมือปลายกระบอกปืนแก๊ปของพวกผมทั้งสองกระบอกต่างหันไปยังจุดต้นตอของเสียงที่กำลังเกิดขึ้นก่อนที่จะมีเงาและร่างบางร่างโผล่ออกมาจนพวกผมทั้งสองคนต่างพากันแปลกประหลาดใจกันเป็นอย่างมากเพราะภาพที่พวกผมทั้งสองคนกำลังได้เห็นกันในเวลานี้มันกลับเป็นร่างของพระธุดงค์ ที่พวกผมนั้นเพิ่งจะเข้าไปกราบนมัสการท่านมาแต่ความผิดปกติมันกลับไม่ได้เป็นเพียงการปรากฏตัวของท่านแต่มันกลับเป็นร่างของท่านที่ในเวลานี้เริ่มที่จะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นมาเพราะร่างกายของท่านในเวลานี้มันเหมือนที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆจนในที่สุดสิ่งที่พวกผมทั้งสองกำลังได้เห็นกันว่าเป็นร่างของพระธุดงค์ก็พลันที่จะกลายเป็นร่างเสือลายพาดกลอนตัวขนาดใหญ่พร้อมๆกับการคำรามเสียงออกมาอย่างเสียงดังและพูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ทั่วไป <laughs> กูบอกพวกมึงแล้วว่าให้เลิกล่าสัตว์ แต่พวกมึงก็ยังไม่เชื่อคนบาปอย่างพวกมึงก็ต้องตกเป็นอาหารของกู <laughs> ออกมาเป็นอาหารของกูซะดีๆเสียงของไอ้เสือผีมันได้เอ่ยปากบอกพวกผมออกมาโดยที่ร่างของมันและพวกผมในตอนนี้ห่างกันเพียงไม่กี่วาเท่านั้นผมก็เริ่มที่จะตั้งสติและเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่ เพราะเสือผีตัวนี้มันอาจจะกระโจนเข้ามาขบกัดพวกผมได้ทุกเวลา เสียงปืนแก๊ปคู่ใจของผมมันได้ร้องฝ่าความมืดออกมาอย่างเสียงดังพร้อมๆกับคมกระสุนเสกที่ผมนั้นได้ใส่เอาไว้เมื่อครู่เปรี้ยง วิถีของกระสุนอาคมที่พุ่งตรงไปยังร่างของไอ้เสือผีที่มันนั้นน่าจะอาศัยการจำแลงแปลงกายเป็นพระธุดงค์เพื่อออกไล่ล่าเหยื่อของมันเป็นเวลานานแล้วทันทีที่คมกระสุนได้เข้าไปประทะที่ร่างกายและเนื้อหนังของมันไอ้เสือผีมันก็ร้องออกมาอย่างโหยหวนและเริ่มที่จะทรุดร่างของมันนอนลงไปกองกับพื้นโอ้ยโอ้ยอย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยกูกลัวมึงแล้วอย่าทำกูเลยเสียงของไอ้ปีศาจหน้าขนมันร้องออกมาอย่างไม่ขาดสายก่อนที่ผมนั้นจะเริ่มตัดสินใจว่าจะใช้กระสุนอาคมอีกชุดเพื่อปลิดชีพของมัน หากขืนปล่อยมันรอดออกไปได้หายนะก็น่าจะลุกลามไปยังชาวบ้านรอบๆที่นี่อย่างแน่นอนแต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้เหนี่ยวไกปืนเพื่อปลิดชีพของมันร่างของไอ้เสือผีมันก็พลันที่จะลุกขึ้นมาและรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึกในทันทีชิบหายแล้วพี่มันหนีไปแล้วทำยังไงกันดี เสียงของไอ้ดำมันร้องบอกผมออกมาอย่างตกใจพร้อมๆกับเสียงของไอ้โดที่มันนั้นได้หยุดเห่าคำรามลงไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่ต้องตามรอให้เช้าก่อนเราจะไปหามันถึงที่ เสียงของผมบอกไอ้ดำมันออกไปเบาๆก่อนที่จะมานั่งชันเข่าจุดบุหรี่ทำใจเพราะในคืนนี้พวกผมทั้งสองคงจะไม่ได้สัตว์ป่ากลับไปอีกแล้วแต่นั่นมันก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีลมหายใจกลับออกไป รุ่งอรุณของวันใหม่ได้เดินทางมาหากลุ่มของพวกผมอย่างช้าๆพร้อมๆกับพวกผมที่กำลังออกเดินทางออกจากป่าอาถรรพ์และมุ่งหน้าตรงไปหาพระธุดงค์รูปนั้นในทันที จนในเวลาไม่นานนักพวกผมทั้งสองต่างก็ต้องพากันประหลาดใจกับภาพที่กำลังได้พบเห็นเป็นอย่างมากเพราะจากที่สายตาของพวกผมได้เห็นกันในตอนนี้มันกลับมีร่างของไอ้เสือตัวเมื่อคืนนั้นมันได้นอนตายจมกองเลือดในกลดของพระธุดงค์ร่างของมันนั้นค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่จนกฎของพระนั้นไม่อาจที่จะปิดบังขนาดลำตัวที่ใหญ่โตมโหฬารของมันได้ทำไงดีล่ะพี่จะปล่อยไว้อย่างนี้ไหม เสียงของไอ้ดำมันถามผมออกมา ปล่อยไว้อย่างนี้แหละอย่าไปบอกใครหากใครรู้ว่าเรายิงเสือตายเราอาจจะติดคุกกันเปล่าๆรอให้ทางการเข้ามาเห็นเองดีกว่ารีบกลับบ้านกันจะดีกว่าและอย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะไม่อย่างนั้นมึงกับกูติดคุกหัวโตแน่ เสียงของผมบอกไอ้ดำออกมาก่อนที่จะเร่งรีบกันเดินทางกลับมายังหมู่บ้านและทำตัวเป็นปกติเพราะอย่างที่ผมได้บอกไปหากทางเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าพวกผมยิงเสือตายพวกผมทั้งสองคนก็น่าจะได้ไปนอนกินข้าวแดงในคุกกันอย่างแน่นอน ในทางกลับกันหากไปเล่าให้ใครฟังว่าผมนั้นได้ยิงเสือผีในคราบพระธุดงค์ใครกันที่จะบ้ามาเชื่อพวกผมและหลายๆคนก็คงจะลงความเห็นว่าพวกผมทั้งสองคนน่าจะเป็นบ้าหรือมีอาการจิตเวชกันไปแล้ว และหลังจากนั้นเป็นต้นมาพวกผมทั้งสองคนนั้นก็ไม่เคยหวนกลับเข้าป่าแห่งนั้นอีกเลยในทางกลับกันพวกผมทั้งสองคนก็ต่างคอยฟังข่าวเรื่องเสือที่ถูกยิงแต่ก็ยังไม่มีวี่แววข่าวของมันแต่อย่างใดราวกับว่าศพของมันน่าจะไม่มีใครเข้าไปพบเห็นหรือในบางครั้งมันก็อาจที่จะเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติแล้วก็เป็นไปได้ แต่หากมันยังคงมีอาถรรพ์และสามารถที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้ง ชาวบ้านในแถบนี้ก็น่าจะต้องตกอยู่ในห้วงอันตรายได้อีกเช่นกันครับ ซึ่งผมนั้นก็ได้แต่ภาวนาอยู่ในใจว่าขออย่าให้มันเป็นอย่างที่ผมได้คาดคิดเอาไว้เลย และหลังจากนั้นเป็นต้นมาหลายปี ผมนั้นก็ยังไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องเสือสมิงในคราบพระธุดงค์ที่มันมักจะจำแลงแปลงกายออกมาหาเหยื่อของมันตามหมู่บ้านต่างๆในป่าดงพญาไฟอีกเลย และนั่นก็คือเรื่องราวของสมิงพระธุดงค์เรื่องเล่าจากโครงเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นมาในป่าดงพญาไฟที่ผู้เขียนได้นำมาถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในค่ำคืนนี้หากมีขาดตกบกพร่องไปประการใดผู้เขียนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เตอร์แก่งคอยที่ได้ประพันธ์เรื่องราวสมิงพระธุดงค์ให้เราได้นำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับและถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ